สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ วันนี้ก็ วันอาทิตย์ครับ ตื่นตี 4ออกตี 5ครับ ไปตกปลากัน หาปลาให้แม่บ้านมาทำกับข้าวกินกันครับ วันนี้ไปตกปลากระพงกันครับ ที่นครสวรรค์นะครับ บ่อพิเกตนะครับ นครสวรรค์นะครับ วันนี้จะ รอดหรือจะล่วงนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันที่บ่ออีกทีนึงนะครับ ครับปลากระพง300 โลนะครับปลากระพง300 โล จะรอดหรือจะล่วง นะครับ จะลุ่ง นะครับ หรือจะแห้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรา ลุ้นกันอีกทีในตอนเย็นนะครับ ผลประกอบการจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราติดตามกันอีกทีนึงครับ
แวะปั๊มก่อนนะครับ ซื้อของกินก่อนครับตุนเสบียง ของพร้อมของพร้อมเอาดิหาของกิน นี่
ถ่ายส่งให้ดูดิบอกนี่นะเซเว่นเนี่ย
นี่หน้าเซเว่นนะครับ นี่ครับ บรรยากาศของบ่อนะครับ นู่น จอดรถไว้ที่ตรงนู้นนะครับ น้ำสวยครับวันนี้ เป้า20นะครับวันนี้
โย
เป้า20ครับ
น้องงาน
<laughs> รอบนี้ไม่เกิด นะครับ
ก็ดับมีสองอย่าง
ไม่งั้นก็ต้องดับอะครับ รอบนี้ได้มานะครับ ถ้าไม่ได้ปลารอบหน้าก็อดนะครับ
วีซ่าขาด
วีซ่าหมดอายุแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็นไปตามเป้าที่เราวางไว้ไหม
ตกปลาจะไม่ได้ปลาเลยโต้
นี่ครับ ชุดอุปกรณ์ของทาง ทีมงานเราครับ เตรียมปูเสื่อนอน นี่ หมวกไว้ดำนาครับ กันร้อน กระบอกซูมใส่คันเบ็ดนะครับ ป้องกันการกระแทก นี่นะครับ เราจะประเดิมด้วย หัวจิก7 กรัมเลยนะครับ หัวจิก7 กรัมนะครับ นี่ 7 กรัมนะครับ น้ำเช้า เดี๋ยวลุ้นกัน กับ T3 Mojo Bat PE 1.5 นะครับ หัวจิก7 กรัมน้ำเช้าก่อนนะครับ เราก็จะไล่ไป 5 กรัมนะครับ แล้วก็ 3.5 กรัม แล้วไล่ไปเล็กๆนะครับ ก็ดี แล้วก็จะเป็น ปลายยางนะครับ แล้วอาจจะเป็นเหยื่อปลั๊กนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไล่กัน แต่หาตัวแรกให้เจอก่อนครับ <laughs> หาปลาตัวแรกให้เจอก่อนครับ แล้วเราจะลุ้นกันว่าวันนี้เราจะรอดไหม กำลังนั่งกินข้าวครับ พัก พี่ๆครับเดินแล้วใช้ใหญ่ด้วย แฮมเบอร์เกอร์ครับ
เฮ้ยนะทำอะไรครับน้า
<laughs> ประชังน้ำเงินบ้างนะครับ <laughs> พี่เอ็ม
เหยื่ออยู่บนบกกันนะยังนั่งโยก
แสงอยู่ไหน นี่ครับ กินปลายางหางหนอน กระพงครับ หัวจิก 1.4 นะครับ สวยๆเลย รอดแห้วครับ นี่นะครับ เบ็ดหัวจิก 1.4 กรัมนะครับ ดีคอยนะครับ เกี่ยวกับปลายาง หางหนอนแบดโปครับ
ยังบ่นเลยโจ้ มึงงำอะไรอ่ะ
<laughs>
นางไล่คาถาว่าแล้วปลากัด
นี่ครับ
คาถาด้วยว่า อย่างไร
ปลายางแบดโปครับ 2 นิ้วกับนี่ครับหัวจิก 1.4 กรัมเบาๆครับปลากินระแวงครับ อยู่แน่นอนครับ นี่นะครับพี่ๆครับกับผลประกอบการวันนี้ได้5ตัวนะครับกับปลากระพง นะครับที่บ่อเก็ทนครสวรรค์นะครับ น้ำเช้านะครับได้ตัวเดียวนะครับชั่วโมงน้ำเดือดได้ตัวเดียวแล้วก็นะครับ ไปเก็บเอานะครับเก็บเอาได้อีก4ตัว นะครับได้4ตัวปลาได้สวยครับ นี่ ยังไม่ตายเลย นะครับนี่ใช้สวยครับปลากระพง นะครับ ผลประกอบการได้โอ้ยยังไม่ตายเลยครับได้5ตัวนะครับไซส์ก็นะครับตึงๆมือนะครับไซส์ตึงๆมือ นะครับไซส์ตึงๆมือนี่ นะครับไซส์ตึงๆมือนะครับ กำลังเป็นปลาจานนะครับเป็นปลาจานวันนี้นะครับ ปลาน้ำเช้าเนี่ยก็ใช้ตัว T3 ที่ขึ้นสาย PE 1.5 ไป กับตัว Mojo Bass 1017 นะครับก็ใช้เหยื่อเป็น3นิ้วนะครับแต่ไฮไลท์นะครับเนี่ย4ตัวนะครับหลังจากน้ำเช้านะครับนี่มาเป็นตัวนี้เลยครับ นี่ Bass Pro Shop นะครับตัวนี้นี่กับหัวจิกดีคอยนะครับ Bass Pro Shop นะครับ Minnow นะครับ อ่านว่า Curly Tail Minnow 2 นิ้ว นี่ตัวนี้นะครับ ใส่กับหัว jig Decoy นะครับ VJ นะครับ 74 เบ็ดเบอร์ 2 ขนาด 1.4 กรัม นะครับ นี่ นะครับ ปลากินไม่ระแวงเลยนะครับ ยกนะครับ หรือว่าจะกอก็ได้นะครับ คล้ายๆยกกระดี่เนี่ยแหละครับ นะครับ สาย PE นะครับ 0.4 พิทบู multicolor 150 เมตรนะครับ เหนียวมากๆนะครับ เหนียวมากๆ ตัวนี้นะครับ confirm ได้เลยว่าเล่นกับปลานะครับ ได้อย่างมั่นใจ ไร้กังวลไม่ต้องกลัวขาด สายช็อคฟลูโรคาร์บอนนะครับฟลูโรคาร์บอนเป็นของโอเชีย 16 ปอนด์นะครับ ตัวนี้ โอเชีย 16 ปอนด์นะครับ ก็ได้มา 5 ตัวนะครับ วันนี้กับปลากระพง อันนี้เป็นงานปลาเก็บนะครับ อันนี้เป็นงานปลาเก็บนะครับ ก็รอดมาได้นะครับ ตัวนี้เพราะ Bass Pro Shop ตัวนี้นะครับ 2 นิ้วนะครับ นี่ กับชุดคันคุณหญิงเทลตัน 6 ฟุตนะครับ ตัวนี้น้ำหนักเบามากนะครับ weight 3.8 6 ฟุตถ้วนกับรอก Twin นะครับ ใส่ C spool C 2000 S นะครับไม่ได้วันนี้ไม่ได้ใช้ spool C 2000 M นะครับ ตัวนี้ใส่ PE 0.4 เล่นสบายมากเลยครับ ไม่ต้องกลัวสายเนี่ยพิ้วๆทำระยะได้ดีนะ สายเล็กตีได้ไกลนะครับ เหยื่อเล็กๆเนี่ยนะครับ 1.4 กรัม นะครับ บวกเหยื่อเข้าไปเนี่ยก็ตกสัก 2 กรัมนะครับ ตัวนี้ นะครับ ใช้ได้ดีนะครับ ลดการระแวงของปลานะครับ ปลากินเต็มปากเลยครับ เดี๋ยวมีรูปให้ชมนะครับกับผลงานนะครับ เจ้าตัวนี้ Bass Pro Shop กับเหยื่อ กับหัว jig Decoy VJ 74 1.4 กรัม โอเคนะครับ วันนี้ก็สนุกมากๆกับ การตกปลานะครับปลาซิงนะครับ ที่ผลประกอบการได้ 5 ตัวก็ได้สนุกนะครับ พอสมควรนะครับกับบ่อเก็ทนครสวรรค์นะครับ แล้วพบกันใหม่ในทริปต่อไปนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ